สวัสดีครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับก็มาเล่าเรื่องหนังสือกันต่อนะครับ ผีมีจริงหรือไม่นะฮะตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของฟิสิกส์ของผีนะครับ ก็พูดกันมาเยอะแยะแล้วว่าผีน่าจะเป็นอะไรนะสรุปได้ว่าผีน่าจะเป็นอุปปาติกะนะประเภทเทวดา ชั้นจาตุมหาราชิกาหรือไม่ก็เปรตหรือไม่ก็สัมภเวสีนะทีนี้ ถ้าพิจารณาในแง่ของฟิสิกส์แล้วเนี่ย พอจะอธิบายได้ไหมคือจริงๆแล้วผีมีจริงหรือไม่ หรือมีเฉพาะในคัมภีร์นะครับ เอามาดูกันนะฮะผมเริ่มต้นด้วยการนำความในพระไตรปิฎกนะครับ ในปายาสิราชัญญสูตรนะฮะท่านบอกว่าคือในพระสูตรนี้เนี่ยเป็นพระสูตรที่เป็นบทสนทนาซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ ระหว่างพระเจ้าปายาสินะกับพระกุมารกัสสปะนะฮะซึ่งน่าอ่านมากนะครับผมแนะนำหลายครั้งแล้วนะครับปายาสิราชัญญสูตรนะพระเจ้าปายาสีเนี่ยก็เหมือนนักวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันนะคล้ายๆอ่ะไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆนะแต่ด่วนสรุปไปนิดนึงนะครับความที่นำมาเนี่ยก็สรุปคร่าวๆนะครับว่าพระกุมารกัสสปะเนี่ยท่านได้ถามพระเจ้าปายาสีว่าเหมือนคนตาบอดนะไม่เคยเห็นสีไม่รู้ว่าสีดำสีขาวสีเขียวมันเป็นยังไงนะพระจันทร์พระอาทิตย์มันเป็นยังไงแล้วเขาจะบอกว่าสีดำสีขาวสีเขียวสีเหลืองพวกนี้ไม่มีหรือพระจันทร์พระอาทิตย์เนี่ยไม่มีผู้ที่เห็นสีขาวสีเขียวสีอะไรต่างๆหรือพระจันทร์พระอาทิตย์เนี่ยก็ไม่มีจะบอกอย่างนั้นได้หรือไม่นะครับพระเจ้าปายาสีก็คือถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยเชื่ออะไรง่ายๆเนี่ยแต่ก็ไม่ดื้อนะท่านก็บอกว่าไม่ได้คนตาบอดนั้นบอกอย่างนั้นไม่ได้นะเพราะว่าคนตาบอดเนี่ยมันไม่เคยเห็นน่ะสิ่งที่ไม่เคยเห็นเราจะบอกว่าสิ่งนั้นไม่มีเนี่ยไม่ได้นะครับนะดูความนี้นะดูกรท่านกัสสปะคือพระกุมารกัสสปะนะครับคือคำนี้พระเจ้าปายาสีพูดดูกรท่านกัสสปะบุคคลนั้นเมื่อจะพูดให้ถูกจะพึงพูดว่าเราไม่รู้สิ่งนี้เพราะฉะนั้นสิ่งนั้นจึงไม่มีดังนี้หาได้ไหมนะครับคือถ้าใครไม่เคยเห็นนะ หรือไม่รู้อ่ะแล้วบอกว่าไม่รู้สิ่งนี้ สิ่งนั้นไม่มีอ่ะไม่เคยเห็นไม่มีเอาพูดง่ายๆนะ ไม่ได้นะครับ ที่ตัวเองไม่เห็นเพราะว่า ตัวเองไม่มีความสามารถในการเห็นก็เป็นไปได้นะครับเปรียบเหมือนคนตาบอด นะไม่เคยเห็นสีไม่เคยเห็นพระจันทร์พระอาทิตย์ จะบอกว่าพระจันทร์พระอาทิตย์ไม่มีไม่ได้จะบอกว่าคนอื่น ที่เคยเห็นพระจันทร์พระอาทิตย์คือคนตาดีทั่วไป เห็นสีต่างๆทั่วไปพวกนั้นไม่มีก็ไม่ได้นะครับ ก็เปรียบเหมือนผีนะครับ จะบอกว่าไม่เคยเห็นแล้วผีไม่มีเนี่ย ก็คงไม่ได้นะฮะ บทนี้จริงๆแล้วเป็นบทที่ผมตั้งชื่อว่าฟิสิกส์ของผี คือ ผมได้ค้นคว้านะครับ ว่ามีใครเคยพูดถึงในมุมมองนี้ไหมจริงๆแล้วมีนะแล้วมีนานแล้วด้วยนะตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าแปดศูนย์นะ โอ้ สี่สิบกว่าปีแล้วนะ ชื่อว่าด็อกเตอร์โดนัลด์จีคาร์เพนเตอร์ จริงๆแล้วผมอ่าน เป็น อ่าเป็นเรื่องแปลนะเป็นบทความแปลมาก่อนทีนี้ผมก็ไปค้นนะว่าจริงๆแล้วมีหรือเปล่า นะด็อกเตอร์โดนัลด์จีคาร์เพนเตอร์มีหรือเปล่าบทความนี้มีจริงหรือไม่ปรากฏว่ามีนะครับชื่อบทความเนี่ย ชื่อว่า The Physics of Haunting นะฮะ ลงในวารสาร เอ่อ Analog Science Fiction นะ หรือว่า Science Facts คือเป็นทั้งนิยายแล้วก็ เป็นวิทยาศาสตร์จริงเนี่ยนะลงในลงในหนังสือแบบนั้นเลย นะครับ ก็คงเป็นหนังสือ คล้ายๆกับบ้านเราก็แต่ก่อนก็เป็นมิติที่สี่ หรือว่ารู้รอบตัวอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าปัจจุบันนี้ก็อาจจะพอเทียบเท่าได้กับสารคดี นะคือมีคนเขียนอะ แล้วเข้าใจว่าเป็นนักฟิสิกส์เพราะลงในวารสารฟิสิกส์นะครับ ชื่อภาษาไทยก็น่าจะแปลว่า ฟิสิกส์ของการหลอกหลอนนะ คือ คุณโดนัลด์จีคาร์เพนเตอร์เนี่ย ได้เขียนเกี่ยวกับเรื่องผีไว้ ก็แสดงว่าเรื่องผีเนี่ยคือจริงๆแล้วผีนั้นเป็นเรื่องสากลนะรู้ๆกันอยู่นะ ก็เห็นคล้ายๆกันนะครับมาดูกันนะผมเริ่มต้นด้วยกันคล้ายๆอย่างนี้เรียกว่า Review Literature คือค้นคว้าว่ามีใคร ได้พูดถึงไหมหรือไม่ก่อนที่จะนำเสนอในมุมมองของตัวเองนะ ข้อสันนิษฐานของเขานะเขาบอกว่า กฎเกณฑ์ทางฟิสิกส์เนี่ยสามารถใช้ได้กับเรื่องผี นะ ผีไม่ใช่เรื่องมายากลไม่ใช่ปาฏิหาริย์ คือจริงๆแล้วเขาใช้คำว่าปาฏิหาริย์ไม่ไม่ค่อยถูกนะ คือเขาคงจะความหมายว่า อันนี้อันนี้ แปลมานะฮะ แปลมาเนี่ย อาจจะเหมือนกับว่า ไม่ใช่เรื่องที่ ที่อธิบายไม่ได้อะนะทำนองนี้นะ ไม่ใช่เรื่องที่อยู่เหนือนอกเหนือกฎเกณฑ์ธรรมชาตินะ ผีนะโกสการหลอกหลอน และดวงวิญญาณเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากสาเหตุเดียวกัน นะเพียงแต่เป็นปรากฏการณ์ในลักษณะที่ต่างกัน ผีควรจะมีลักษณะคล้ายคลึงกันทั่วโลก แต่คนนี้แน่มากนะข้อห้าเนี่ยนะ จากข้อมูลสถิติที่รวบรวมกันมาเนี่ย การปรากฏกายของผีโดยเฉลี่ยคิดเป็นประมาณ ปริมาตรประมาณ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ลูกบาศก์เมตร เทียบเท่ากับคนน้ำหนัก เจ็ดสิบกิโลในคนทั่วไป นะสันนิษฐานอย่างนี้ คือรวบรวมข้อมูล อันนี้รวบรวมข้อมูล ทีนี้มีมาตรฐานนะสรุปเป็นมาตรฐานนะ ได้เจ็ดข้อนะครับ ผีชอบปรากฏตัวในเวลากลางคืน การปรากฏตัวแต่ละครั้งมีช่วงเวลาประมาณ สองถึงสิบ วินาที พอ ปรากฏแล้วเนี่ยหายไปแล้วปรากฏมาใหม่ได้นะ สอง ผีปรากฏกายขึ้นในที่มืดแต่ทำให้สายตาของมนุษย์มองเห็นได้เนี่ยแสดงว่าผีเนี่ยต้องเปล่งแสงสว่าง ได้ด้วยตนเอง นะฮะ แล้วเขาก็บอกว่าจากการประมวลข้อมูลเนี่ย ผีเนี่ยส่องสว่างประมาณยี่สิบแรงเทียน เหมือนกับเอาเทียนน่ะ มามัดรวมกันนะยี่สิบ ยี่สิบแท่ง ก็ไม่สว่างเท่าไหร่นะฮะประมาณ รัศมี เอ่อก็น่าจะประมาณสักสองเมตรประมาณนี้นะ การปรากฏกายของผีมักพบว่ามีรูปร่างคล้ายคน และมีเครื่องนุ่งห่มซึ่งส่วนมากเป็นผ้าห่อศพผ้าพันกาย นะหรือบางครั้งก็สวมชุดเสื้อผ้าคล้ายมนุษย์ แต่ที่แตกต่างอันนี้สำคัญนะ ทั้งเครื่องนุ่งห่มและกายของผีมักปรากฏในลักษณะสีขาวคล้ายหมอกควัน นะบางครั้งจะมีสีอะไรปนอยู่บ้างแต่ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นสีขาวนะ ร่างของผีที่ปรากฏนั้นมักจะเป็นภาพลางๆโปร่งแสง อาจมองทะลุไปได้บ้างมีขนาดตัวเล็กกว่าคนธรรมดาทั่วไป นะนี่เขาสรุปอย่างนี้นะเนี่ยก็เหมือนกับที่เราเคยเห็นกันมานะฮะ บางท่านที่ฟังเนี่ยก็คงจะเคยเห็นนะจริงผมก็เคยเห็นนะก็ประมาณเนี่ยนะ สี่ ส่วนใหญ่แล้วผีจะปรากฏตัวหันหน้าเข้าหาผู้พบเห็นนะ มีน้อยที่หันข้าง ผีปรากฏตัวหันหลังเนี่ยไม่เคยปรากฏอันนี้ของฝรั่งนะถ้าเป็นคนไทยเนี่ยก็คงมีนะ บางคนก็บอกว่าเคยเจอผีประเภทอยู่เห็นข้างหลังก่อนแล้วค่อย หันหน้ามาอะไรอย่างเงี้ยนะมองเนี้ย อันนี้อันนี้ไม่ค่อยตรงกับคนไทยเท่าไหร่ นะ ข้อห้ารายงานเรื่องผี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผีที่มาร่างเป็นมนุษย์ก็ทั่วไป นะ ข้อหกนี่ก็น่าสนใจนะ ผู้ที่เคยเจอผีในระยะใกล้จะกล่าวถึงสภาพการเปลี่ยนแปลงทางอุณหภูมิของบรรยากาศ ในบริเวณที่เห็นผีว่า อากาศจะเย็นลงในทันทีในก่อนหน้าหรือขณะเดียวกันกับการปรากฏตัวของผีณบริเวณนั้น ถ้า ท่านใดที่เคยฟังเรื่องผีต่างๆอ่าผมยกตัวอย่างคุณกพลทองพลับเนี่ยนะ ไปเดินสายเนี่ย มักจะ พบนะบอกว่าตอนแรกเข้าไปในอากาศร้อนยังไม่เข้าในอากาศร้อนมากเลยพอเข้าไปเนี่ยทำไมอากาศมันเย็นเกิดขึ้นมากระทันหันเนี่ยเหมือนกันเลยเหมือนกับที่ ด็อกเตอร์โดนัลด์พูดไว้นะ น่าสนใจนะครับข้อเนี้ย เจ็ด ถ้ามีเสียงหรือกลิ่นปรากฏขึ้นพร้อมกับการปรากฏตัวของผีเสียงหรือกลิ่น มักจะเกิดขึ้นเพียงเล็กน้อยนะพอรับรู้ได้ ซึ่งมักเป็นเสียงธรรมดาทั่วไปเช่นเสียงลมหายใจหอบหนักๆเสียงคนร้องไห้เสียงกระซิบ เสียงหัวเราะ ส่วนกลิ่นที่ปรากฏมักเป็นกลิ่นเหม็นกลิ่นธูปเป็นต้นอันนี้คล้ายๆกับ กับคนไทยนะฮะ เขาตั้งชื่อให้เลยนะฮะมาตรฐานทั้งเจ็ดข้อเนี่ยเขาเรียกว่า มาตรฐานของผีที่ปรากฏในเวลากลางคืนนะฮะ Standard Night Time Ghost นะมีตัวย่อนะ เอส เอ็น จี นะฮะ Standard Night Time Ghost นะเวลา ผีที่ปรากฏตัวในเวลากลางคืนนะฮะ เอส เอ็น จี ทีนี้ รวบรวมข้อมูลแล้ว นะแบ่งมาตรฐานแล้วสมมติฐาน เขาก็ตั้งสมมติฐานว่า หนึ่งผีเนี่ยไม่มีแต่เป็นอาการประ ประสาทหลอนของคน นะครับ สองผีเนี่ยมีจริง นะไม่ใช่เรื่องประสาทหลอนนะครับ ซึ่งผีจะต้องสามารถถ้ามีจริงจะต้องสามารถสร้างหรือทำให้เกิดแสงสว่างขึ้นมาได้จึงทำให้สามารถมองเห็นในเวลากลางคืนนะครับ แล้วเขาก็สรุปมาในข้อสอง ว่า ผีเนี่ยมีจริงนะครับ ถ้าถามความเห็นผมนะผมว่ามีทั้งคู่มีทั้งคิดไปเอง กับมีจริงนะครับอย่างผมเองเนี่ยเคยเห็นเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยนั่งคุยกับ อาจารย์ท่านหนึ่งอยู่ คือคือคุยเนี่ยผมเขียนไว้ในคำนำแล้วนะ คุยอยู่ในห้องเนี่ยสว่างๆเนี่ยห้องครัวแต่ประตูเปิดไว้ข้างนอกเนี่ยมืด ผมมานั่งหันหน้าเข้าหาประตูนั้นนะ นั่งนั่ง นั่งเห็นที่มืดอ่ะเป็นช่องมืดเล็กๆของประตู คุยกันเรื่องสัพเพเหระไม่ได้พูดเรื่องผีแม้แต่น้อยเลยอยู่ดีๆผีมันเดินมา มีอะไรก็รู้เดินมาเหมือนคนอะ แสงสว่างๆเรืองๆอะ เหมือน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  เหมือน เหมือนพลาสติกอะไรทำนองเนี้ยนะ ตอนแรกหันข้างมานะแล้วหันหน้าให้ผมอะ ต่อหน้าต่อตาเลยนะ แล้วก็แวบไปอะเนี่ยประมาณสองวินาที ตอนนั้นผมไม่ได้คิดอะไรเลยเพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าผมประสาทหลอนเนี่ย ไม่ไม่น่าใช่อะผมไม่ยอมรับอะ <laughs> เพราะคุยเรื่องอื่นไม่ไม่นึกถึงผีเลยอยู่ดีมันอะไรก็ไม่รู้มาปรากฏให้เห็น นะเห็นตรงหน้าพอดีอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็เห็นด้วยกับดรโดนัลด์คาร์เพนเตอร์นะว่า น่าจะเป็นข้อสองมากกว่าแต่แต่ผมคิดว่าเป็น มีความเป็นไปได้ทั้งคู่มีทั้งประสาทหลอนไปเองคิดไปเองกลัวคิดไปเอง แล้วก็มีจริงนะฮะ การปรากฏกายของผีเป็นไง นะเขาก็ศึกษาต่อนะ ปรากฏว่าผีเนี่ยสามารถลอยตัวไปในอากาศได้แต่ไม่ลอยขึ้นไปมากก็แสดงว่าผีเนี่ยน้ำหนักคล้ายๆเบาพอๆกับอากาศ ไม่ไม่เบามากขนาดนั้นนะ การปรากฏกายให้เห็นมักเป็นภาพสามมิติลางๆในอากาศ แสดงว่าผีเนี่ยทำให้อากาศรอบตัวมันเปล่งแสงขึ้นมานะ เพราะตัวผีจริงๆมันจะต้องไม่เปล่งแสงคือตอนแรก ปกติมันไม่ให้ใครเห็นเนี่ยถ้าอยากให้เห็นมันก็เปล่งแสงขึ้นมาทำนองนั้นนะครับ ผีมักจะปรากฏตัวให้มนุษย์เห็นเป็นแสงสีขาวอมน้ำเงิน ซึ่งเป็นแสงสว่างจางๆที่นัยน์ตามนุษย์สามารถมองเห็นได้ในที่มืด ตอนนี้นะ ที่ คนรู้สึกว่ามันเย็นเนี่ยไม่ใช่ว่าตัวเองกลัวหรอกนะ มีข้อสันนิษฐานนะครับผีคงจะดึงเอาพลังงานความร้อนในบรรยากาศนะมาเปลี่ยนให้เป็นแสงสว่าง นะซึ่งจะทำให้อากาศ แถวนั้นนะอุณหภูมินะมันลดลงทันที นะจึงทำให้ผู้พบเห็นผีเนี่ยรู้สึกอากาศที่เย็นลงหรือไม่ใช่กลัวแล้วแบบ หนาวสั่นแล้วไม่ใช่มันเย็นลงจริง นะ และถ้าเย็นลงจนถึงจุดหนึ่งก็จะทำให้ไอ้น้ำในบรรยากาศกลั่นตัวควบแน่นกลายเป็นหมอกเกิดขึ้นได้ ครับนี่ด็อกเตอร์โดนัลด์แคมเปนเตอร์ สรุปไปนะ แล้วเขาก็พูดถึงเรื่องของการหลอกหลอนที่ว่าเมื่อกี้ปรากฏตัวเฉยๆถ้าหลอกหลอนเนี่ยคือมันต้องมีพลังงานมากขึ้นเพราะถ้าเพราะต้องมีการแบบสั่นสะเทือน impulse เกิดขึ้นใช่ไหม เรื่องโต๊ะเรื่องอะไรเนี่ยต้องใช้พลังงานมากขึ้นอีก นะ เสียงเคาะประตูเสียงกรีดกระจกอย่างนี้ต้องใช้พลังงานมากขึ้นนะครับ เพราะนั้นดรโดนัลด์คาร์เพนเตอร์เนี่ยก็สรุปว่า ผีเนี่ยน่าจะมีจริง นะ แล้วก็ สรุปประมาณนี้คือบทความเนี่ยประมาณสิบหน้าเท่านั้นนะ ก็เขียนได้ คือเหมือนกับเป็นไอเดีย นะครับก็เป็นไอเดียที่น่าสนใจเพราะว่า โดยเฉพาะบอกว่าผีผีเนี่ยเปล่งแสงสว่างได้โดยการดึงเอา ดึงเอาอุณหภูมิเนี่ย รอบๆเนี่ย ให้มันเปลี่ยนเป็นพลังงาน ในการที่ส่องสว่างเกิดขึ้นแล้วมันทำให้อากาศรอบตัวเย็นลงเนี่ยมันตอบคำถามได้ไงทำไมว่าคนที่ไปเดินในบ้านร้างส่วนใหญ่แล้วทำไมรู้สึกมันหนาวนะ ซึ่งผมผมค่อนข้างเห็นด้วยแล้วหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ย ผมก็จะนำด็อกเตอร์คาร์เพนเตอร์เนี่ย บทสรุปของเขาเนี่ยเป็นไกด์แล้วผมก็ขยายความต่อนะ ทีนี้หนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือ ธรรมะฟิสิกส์เพราะฉะนั้นบทนี้ก็จะต้องพูดถึงธรรมะบ้าง นะแต่เริ่มจะนำมาประยุกต์กันละ คือ ในคัมภีร์พุทธศาสนาเนี่ยท่านบอกไว้ว่า สิ่งที่อ่า สิ่งมีชีวิตที่แสงสว่างส่องไปถึงเนี่ยที่ท่านใช้คำว่าแสงสว่างส่องไปถึงเนี่ย อ่าไม่ใช่มนุษย์อย่างเดียวนะมีตั้งแต่มนุษย์จนกระทั่งไปถึง เทวดาชั้นจาตุมหาราชิกาแล้วก็ไปถึง เทวดาชั้นดาวดึงส์ก็คือตั้งแต่อยู่บริเวณ รอบเขาสิเนรุจนถึงไปเขาสิเนรุซึ่งผม ได้ ตั้งเป็นสมมติฐานว่าเขาสิเนรุเนี่ยก็คือกาแล็กซี่นั่นเอง ตรงนี้เนี่ยทำไปทำมาเนี่ย เป็นเรื่องที่สอดคล้องกันนะครับ เพราะว่า รูปกาแล็กซี่ที่ผมให้ให้มาดูหลายๆครั้งเนี่ย รูปนั้นเนี่ยมันไม่ใช่รูปที่เกิดจาก แสงปกตินะครับ รูปที่นำมาอย่างอย่างตอนที่แล้วอย่างเงี้ยนะ ที่ลักษณะเป็น เป็นเนินเกิดขึ้นคือเป็นรูปตัดของกาแล็กซี่จริงๆเลยนะ กาแล็กซี่ของเราเนี่ย ในมุมมองนั้นนะเป็นมันเป็นมุมมองของแสงที่เรียกว่าในช่วงคลื่นอินฟราเรด นะหรือเราชอบเรียกกันว่าอินฟราเรดพอเราเรียกอินฟราเรดเราเลยไม่ค่อยเข้าใจมันไง นะ เดี๋ยววันนี้ผมจะมานำ มามาขยายความเนี่ยตรงนี้อีกทีนะฮะ แล้วก็มันตอบโจทย์ไงว่าปกติแล้วเรามองไม่เห็นนะ ในคัมภีร์บอกว่าแสงสว่างส่องไปถึงแต่เรามองไม่เห็น ปกติเรามองไม่เห็นเทวดา เรามองไม่เห็นเปรตนะเพราะอะไร นะ จริงๆแล้วแสงสว่างยังส่องไม่ถึงแต่เรามองไม่เห็นเอง ซึ่งสอดคล้องกับ ความรู้ในทางฟิสิกส์นะ คือแสงสว่างเนี่ยจริงๆแล้ว มันเป็นคลื่นอย่างหนึ่ง แต่จริงๆเรื่องแสงเนี่ยเป็นเรื่องที่นักฟิสิกส์ยัง ยังสับสนงงงวยจนถึงปัจจุบันนี้นะ ว่าจริงๆแล้วมันเป็นคลื่นหรือมันเป็นอนุภาคกันแน่เขาเรียกว่ามันเป็นทวินะคือเป็นทั้งคู่ซึ่งจริงๆแล้วมันขัดแย้งกันนะแต่ยังไม่พูดถึง นะครับ จริงๆผมพูดไปแล้วบ้างแล้วล่ะทั้งในเรื่องพุทธจักรวาลแล้วก็ อิทธิฤทธิ์มีจริงนะอันนี้จะพูดถึงเรื่องคลื่นอย่างเดียว คือแสงที่เรามองเห็นเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของ ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเท่านั้นนะมันเป็นคลื่นช่วงเดียวเท่านั้นเองในช่วงคลื่นตั้งหลายๆช่วงนะ ที่นักฟิสิกส์ตั้งขึ้นมาตั้งชื่อขึ้นมา ช่วงที่เรามองเห็นเนี่ยนิดเดียวเนี่ยตรงเนี้ยนะที่เขาเรียกว่า visible light เป็นช่วงคลื่นนิดเดียว แต่จริงๆแล้วแสงเนี่ย หรือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันมีช่วงคลื่นที่มากกว่านั้น นะครับ เช่น คำว่า infrared นะ red นี่คือสีแดง infra นี่คือใต้ infrared ก็คือใต้แดง คือจริงๆภาพเนี่ยมันควรจะตั้งขึ้น นะบิดตั้งขึ้นอย่างนี้ นะ คือหลังสีใต้สีแดงเป็นต้นไปเนี่ยเรามองไม่เห็นแล้วมนุษย์มองไม่เห็น เขาเลยเรียกว่า infrared นะ แล้วก็ ultraviolet violet คือสีม่วง ultra ก็คือเหนือ คือเหนือสีม่วงขึ้นไปเราก็มองไม่เห็นละ นะคลื่นมันถี่ขึ้นในฝั่งฝั่งนี้นะ จริงๆแล้วมันต้องขึ้นข้างบนนะ คือยิ่งสูงขึ้นไปนะคลื่นจะถี่ขึ้น ยิ่งต่ำลงมาคลื่นมันก็จะ ห่างออกมานะ เช่นถัดจากอินฟราเรดก็เป็นไมโครเวฟนะ radio wave คือคลื่นวิทยุ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คัมภีร์พระพุทธศาสนากับ ความรู้ในทางฟิสิกส์เนี่ยตรงกันเป๊ะเลยนะ คือแสงสว่างส่องไปถึงดาวดึงส์อะแต่เรามองไม่เห็น คือตอบคำถามได้แล้วว่าเอ๊ะทำไมถึงมองไม่เห็น ก็เพราะว่าอยู่คนละคลื่น ผีเนี่ยอยู่คนละคลื่น แสงกับเรานะครับ และยังตอบโจทย์อีกว่าที่เขาบอกว่าสุนัขเนี่ยมองเห็นผีเนี่ย ไอ้เนี่ย ตอบโจทย์ได้เลย เพราะสุนัขเนี่ยคลื่นการมองเห็นเนี่ยช่วงการมองเห็นของสุนัขเนี่ย มันกว้างกว่าเราไง เพราะฉะนั้นมันเลยมองเห็นเนี่ยเพราะนั้นเป็นไปได้มากเลยว่าผีเนี่ยอยู่ในช่วงคลื่น ไม่ไม่ไม่ใต้แดงก็เหนือม่วงขึ้นไป นะครับ อันนี้สอดคล้องกันนะนะครับ ก็คือโดยทั่วไปเรามองไม่เห็น แต่ เมื่อเรา เห็นผีเนี่ยก็แสดงว่าผีนั้นน่ะ ได้ปรับ รูปร่างของตัวเองเนี่ย ให้เปล่งแสงขึ้นมาอยู่ในช่วง visible อ่า visible light นั่นเอง อยู่ในช่วงที่ตามนุษย์มองเห็นได้นะครับ อันนี้คำอธิบายเนี่ยมันมันฟังได้ไง คือปกติแล้ว สสารผีเนี่ยมันอยู่ในช่วงคลื่นอื่นนะที่มนุษย์มองไม่เห็น แต่สัตว์บางประเภทมองเห็น แต่ถ้าเขาอยากให้เรามองเห็นเนี่ย เขาก็เปล่งแสงขึ้นมา เขาก็เปลี่ยนแปลงรูปร่างของเขานะโดยการดึงเอา พลังงานรอบๆตัวเนี่ยเปล่งแสงขึ้นมาให้มนุษย์อยู่ในช่วงที่มนุษย์มองเห็นได้ นะครับ หรือบางคนที่บอกว่ามีเซนส์ พวกมีเซนส์เห็นผีเนี่ยก็เป็นไปได้ว่าเขาเนี่ยเขามีความสามารถพิเศษในการที่มองเห็น คลื่นที่กว้างกว่ามนุษย์ปกติ นะครับ หรือ ผู้ที่ฝึกสมาธิทั่วไปเนี่ยไม่ใช่ทั่วไปขออภัยผู้ที่ฝึกสมาธิได้ในระดับหนึ่งนะจิตนิ่งพอแล้วเนี่ย ก็น่าจะสามารถที่จะ ขยายขอบเขตการมองเห็น ช่วงคลื่นเนี่ยได้มากกว่าช่วงคลื่นที่มนุษย์ปกติมองเห็น นะครับอันนี้ก็เป็นคำตอบ คือเป็นไปได้ทั้งผีเนี่ยปรับตัวเองให้ให้อยู่ในช่วงที่มนุษย์มองเห็นอยู่ในช่วงคลื่นที่มนุษย์มองเห็น หรือ คนบางคนมีความสามารถพิเศษ หรือผู้ที่ฝึกสมาธิมากๆนะขยายขอบเขตการมองเห็นได้ นะครับ เพราะนั้นในเบื้องต้นเนี่ยหลักฟิสิกส์กับหลักของ พระพุทธศาสนาเนี่ย ตรงกันนะครับว่าสิ่งมีชีวิตที่ มนุษย์มองไม่เห็นเนี่ย มันมีอยู่จริงนะโอปปาติกานี่มีจริงผีมีจริงนะครับ ทีนี้ผมก็มาสรุปต่อว่า รูปแบบการปรากฏของผีเนี่ยมันน่าจะแบ่งออกเป็นได้สี่แบบ แต่จริงๆแล้วมันปรากฏผสมผสานนะที่ผมแบ่งเนี่ยเพื่อที่จะแบ่งเป็นบทว่าการปรากฏแบบนี้เนี่ยอธิบายทางฟิสิกส์ได้ว่า ได้อย่างไรบ้าง ในบทถัดๆไปนะครับผมอันนี้ผมเริ่มสรุปเองละ คือขอสรุปเป็นสี่รูปแบบ คือผีปรากฏด้วยเสียง นะฮะ อย่างเดียว คือคืออันนี้อย่างที่บอกนะจริงๆแล้วมันอาจจะผสมกันนะแต่นี่เพื่อแยกเพื่อจะอธิบายแต่ละส่วน ส่วนแรก ข้อหนึ่ง ปรากฏด้วยเสียงนะ หลายคนคงเคยมีประสบการณ์นะ เสียงร้องบ้างเสียงอะไรอย่างเงี้ยบ้างเสียงทักบ้างอะไรเงี้ยนะ หรือเสียงเคาะประตูนี่บ่อยเลยนะเสียงลากเก้าอี้ ตอนไปนอนโรงแรมเนี่ยนะ หลายหลายท่านคงเคยได้ยิน นะครับ สอง การมาสัมผัสแต่ไม่เห็นนะสัมผัสสัมผัสตัวมนุษย์นะฮะ สามอันนี้เห็นเป็นภาพเลย นะครับ สี่ ยืมร่างคนอื่นนะที่เรียกว่าส่งเจ้าการเข้าส่ง นะครับ สี่ข้อนี้ผมจะแบ่งเป็นบทบทบทไป นะว่า ถ้ามาปรากฏด้วยเสียงนะอธิบายในทางฟิสิกส์ได้ว่าอย่างไร คือตอนนี้ตั้งสมมติฐานแล้วว่าผีเนี่ยน่าจะมีจริง นะในเบื้องต้นนะดร.คาร์เพนเตอร์ ปูทางไปไว้แล้วเนี่ย ผมก็บอกแล้วว่าเออเป็นไปได้เพราะว่า แสงที่มนุษย์มองเห็นนั้นเป็นแค่ นิดเดียว นะสรุปอีกครั้งหนึ่ง เป็นช่วงคลื่นนิดเดียว นะแต่ช่วงคลื่นของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ย ของแสงทั้งหมดเนี่ยมันมีมากกว่านั้นนะเพราะนั้นเป็นไปได้ว่าผีเนี่ย โอปปาติกะอยู่ในช่วงคลื่นอื่น โดยเฉพาะถ้าแสงส่องไปไม่ถึงเนี่ย ถ้าเป็น สวรรค์ชั้นยามาชั้นดุสิตจะเป็นพรหมเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ แต่ก็น่าจะมีจริงแล้วเพราะว่านี่ยังมีจริงเลยนะเทวดาชั้นจตุมี ดาวดึงส์มีอธิบายได้นะครับ แล้วก็ ผมจะแบ่งละนะพอรู้แล้วว่าผีเนี่ยน่าจะมีจริงละ แบ่งว่า ถ้ามาปรากฏ ด้วยการทำให้ได้ยินเนี่ย อธิบายทางฟิสิกส์ได้แบบไร ผมก็สรุปคร่าวๆในบทนี้เลยนะว่าน่าจะเกี่ยวเรื่องของคลื่นเสียง นะ ถ้าสัมผัสล่ะ ก็เกี่ยวเรื่องของมวลและพลังงาน ถ้าทำให้ได้เห็นก็เกี่ยวกับเรื่องของแสง นะการยืมยืมร่างคนเพื่อสื่อสารเนี่ยอธิบายในทางฟิสิกส์เนี่ยโดยตรงเนี่ย ก็ไม่ ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะยังนึกไม่ออกนะแต่ผมก็ ใช้ หลักเกณฑ์ทาง วิทยาศาสตร์อื่นเข้ามาอธิบายนะครับ ก็คืออธิบายในด้วยวิทยาศาสตร์อื่นข้อสี่เนี่ยเป็นเป็นข้อยกเว้นนะไม่เกี่ยวกับเรื่องฟิสิกส์ละนะฮะ หรือ ถ้าโดยอ้อมอธิบายทางฟิสิกส์ได้หรือไม่นะครับสี่ข้อนี้ก็จะแบ่งออกเป็นสี่บทถัดไปนะครับ ก็จะเริ่มต้นด้วยเรื่องของการทำให้ได้ยินในตอนต่อไปในคราวหน้านะครับ ตอนนี้เริ่มเจาะรายละเอียดแล้วว่า ผีเนี่ยน่าจะอธิบายได้ในทางฟิสิกส์นะแบ่งออกเป็นสี่ประเภท สี่ส่วน มาแบบได้ยิน นะ มาแบบสัมผัสหรือว่าเสียง สัมผัสได้เคาะอะไรเงี้ยนะได้ยินนี่คือได้ยินอย่างเดียว นะหรือว่ามาแบบสัมผัสแตะต้องตัว หรือเสียงเคาะเสียงลากเก้าอี้ ไม้เห็นเลย นะ แล้วก็ ยืมร่าง เพื่อสื่อสารนะครับ แต่จริงๆแล้วผมขอดูอีกนิดนึงนะผมนึกขึ้นได้ มันมีเรื่องกลิ่นด้วยเนี่ยนะ ผมสรุปอยู่ในเรื่องไหน หรือผมไม่ได้สรุปก็ไม่แน่ใจ <laughs> อย่างที่บอกนะผมเขียนเองเนี่ย ผมทำผมทำ เฉพาะหนังสือธรรมะฟิสิกส์เนี่ยผมก็ เขียนไปแล้วสี่เล่มบางครั้งเนี่ยบอกตรงๆว่าผมลืมนะว่าเขียนอะไรไปบ้างแล้ว <laughs> บางทีต้องมาทบทวน นะ เพราะว่าจะลืมพูดเรื่องกลิ่นไปเลยก็ได้นะ หรือ กลิ่นนี่ เอ่อ ไว้ ว่ากันเป็นบทๆไปเลยนะฮะถ้าท่านไหนสนใจว่าเอ๊ะผมได้เขียนหรือไม่เนี่ยก็ลองดูนะครับอาจจะยังมี จำหน่ายอยู่บ้างนะฮะ ผีมีจริงก็หลายปีแล้วอยู่นะครับ เอาเป็นว่าในหนังสือผมแบ่งเป็นสี่ส่วน ได้ยินเสียง สัมผัสเห็นการยืมร่างคนเข้าสื่อสารนะครับส่วนนอกเหนือจากนั้นเนี่ยอย่างเรื่องกลิ่นเนี่ยถ้าไม่เขียนเนี่ยไว้ผมจะพยายาม นึกว่าเราจะอธิบายในทางฟิสิกส์ได้ว่าอย่างไรนะครับหรือท่านผู้ฟังคิดว่าไงก็ลอง เขียนกันมาก็ได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีครับ